ไปให้อันทางห้านเพิ่นแทกเองไง คัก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  อ่ะเด้อพี่น้องเอ้ยนะ คือมัวตาแท้บัดนี้ จักแมตเด้จักแผ่นนี่ ตัวพี่น้องไอ้ผู้ขึ้นโครงหลังคาใส่แป้นลม ถ่าตั้งแต่เช้า โอ้ เอ้าจอดอยู่หุ่นว่าบ่เข้าในบ่ หามาบ่ เอ้ยเนาะ ไปถ่าตั้งแต่เช้า ดีใจสร้างฮ้อนแดดกันสร้างขึ้นหลังก่อนพอแห้ง สร้างฮ้อนแดดสร้างพัก เฮ้อเจ้ามาเรียบร้อยเรียบร้อย ขาวเอ้ยสวยปะนางเอ้ยจั่วเลย เออ ไปทางใดแน่มันนี่คือมาซ่าแท้
ไปทางเหล่างาม
โอ้ พอสิมาเราขี้ไล่ก่อนก็บ่ <laughs> ทางพี่เราบ่งามเราบ่มาก่อน
มันยาวอยู่2 เมตรเลย
บ่โอ้ โดย อ่ะ เจ้าอ่ะให้เพิ่นเอาลงมาก่อน อ่ะผู้ทางพุ่นก็ได้ เจ้า โอ้ โหมาแบบทันเวลาช่วงบดๆพอดีเลย พอดีช่วงบดพอดี พอดีแบบบ่ลงมาแต่หลังคาเลยนะเลย ซ้อนขึ้นเลยเลย ป้าใหญ่แท้บุเรือบ่นี่ <laughs>
พออยู่หรอกเนาะ
พอ พอเถอะ ไปให้อันทางห้านเพิ่นแทกเองไง คัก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  เห็นได้คือเห็นหัวยิ้มเป้ยยิ้มเป้ยไอ้นี่ คือว่าอยากเข้ากล้องวะ <laughs> โอ้ คักคักคัก ระวังได้บาดมือสร้างมือนั่นรถ
หาให้เราคนเดียว เป็นหยังคันเฮาบ่
<coughs> ขออนุญาตเด้อพี่น้องเอ้ยนะ
คันเฮาบ่เป็นตะลุ
คือมัวตาแท้บัดนี้
มันตะลุบ่เป็นหยังดอก ขอลองขอลองเออ
จักเม็ดเด้จักแผ่น สี่ว้า
ว่าเจ็ดเตอ
แผ่นละเม็ดเด้7 เม็ด อ่ะ มา แต่คัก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  พี่ทางตากล้องค่อยสบายดีกันลูก
โดยสบายดี
ลูกสาวมานำมื้อนี้ แม่มาบ้านป้านางตามมา เพิ่นบ่เห็นแม่ไปแล้วบ่
แม่อยู่สายตามไปหา
เพิ่นไปหาของขายเพิ่นแม่อยู่ไสอยู่บ้านป้านางเฮาไปนำเด้อ <laughs> เอาซะ
ใครอยู่เด้อเพิ่นรู้จักทางมาเลยเดี๋ยวนี้
ฮะ เอาแบบตะกี้แล้วบ่จักเดี๋ยวนี้จักแล้ว
เกือบเฮาไกล เลย
เกือบไกล
โดย
ผักขี้เหล็กงามงามแม่เห็นบัดเมื่อแววเนาะ เป็นตากล้องให้แม่ลูก โอ้เจ้าบัดบ่แดดมันแห้งเอ้าคักบาดนี่
ไอดินขึ้นก่อนนะ
ไอดินพุ่นนะ บ่เต้าปะนางเอ้ย สุดเส้นสุดชาติบาดนี้ บ่มีบ่เข้าขี้เมียงอีก ขาวจนเหลื่อมมาบมาบ <laughs> ครบเบิดแล้วบ่นี่ เบิ่งเบิ่งโอ้ยนับบ่ได้ดอกยันบาดมือ 4 5 6 7อย่างละ7นะ โอ้ลบมันอ่ะนะ เด้อคักอะดิ เบิดบ่บัดนี้ เด็กแต่ปูข่อยได้ซะ ว่าเล็กแต่ปูบ่เอามาให้ข่อยให้เจ้าเมื่อเอาให้ข่อยแท้ๆมื้อนี้ <laughs> ป้าเด้อ น้ำมันพายไหลสะๆปะนาง
<laughs> ยังมาแต่ไสวันนี้เนาะ
น้ำมันพายไหลสะ
แดดได้บ่นะอันเหือบ่หลายปานนี้บัดนี้คือห้องร้อนคัก
ๆมา เบิ่งพุ่นล่ะ งามงามบ่ป้า
งามมาแล้ว
ขาวจำเนาะ
เลย
สองมาสี่
หาถุงยางมาซ่อนเนี่ยปะ หาขอบใจขอบใจ นี่
แบบมั่นใจแล้วนะ
ขอบใจหลายๆ เดี๋ยวว่าลืมแล้วบ่สันดอก โทรนำสองเทื่อ ออกไปแล้วเพิ่นว่า เมื่อเลยบ่บัดนี้ ขอบใจเด้อ โดย
เป็นอันตลก
โอ้โต
เป็นอันตลกว่ะ
เบิ่งมาเบิ่งหัวหน้าก่อนบัดนี้ โอ้
ตัวนี้นั่งนี่มาช่วย
เอาหัวหน้าเฮา
นั่งนี่ช่วยเลย
ขอถึงศูนย์กลางคาเลย
<laughs> ขึ้นเทิงชั้นเจ้าต้องนุ่งชงขาสั้นไหม
นุ่งผมพัดดิ
เออชงประชง <laughs> ชงประชงคัด
จับเด้อ อย่ามาโกงเด้อ
เอาคนตุ้ยลดน้ำหนักเลยบืนขึ้นนะน้ำหนักเพิ่นก็ออก
เที่ยงที่ว่าตัวนี้ปะ
จับผ่าจับผ่าดิ จับผ่าเด้อ
ให้เพิ่นตาพักกับสั่งแล้วเจ้าน่ะ เพิ่นสั่งแล้วเจ้ายังเฮ็ด
ทำยี่แข็ง มันตุ้ยนักนักตูดนั่น
โยกขึ้นน้อยตัวนะโยกเพียงล้างข้าวมัน
แข่งกันเลย
หนึ่งสองสามปอก ปอกคือนกกระโหลกให้เด้
เฮ็ดตกไง
โอ้ฟ้าดังบาดนี้ เสร็จ
ลงแล้ว
โอ้เปิดเมื่อแล้วขอบใจเด้อ
เพียงล้างข้าวเลย
เออ
โอ้ใส่แป้นลมแล้วแห้งงามบาดนี้
โอ้ย คอยเบิ่ง คอยเบิ่งทั้งข้างบ่ใช่แน่พุ่นว่ามันถึงจัก
ทั้งหน้าทั้งหน้า อ่ะ
เพียงล้างข้าวบ่เลยเพียงล้าง ฮะ
จะบอกแล้วว่ามีคนตีแต่หัวหน้านะ
แข่งก็เห็นว่าแข่งใหญ่เป็นยังไง เจอลงแล้ว
เตยแล้วล่ะอันนึกขึ้นทั้งว่าแหละ เออ
ส่งตียันข่าวฮะ
ป้า แล้วตีคิงเนี่ย นุ่ง นุ่งส่งคัดพอด โอ้เมื่อแล้วเพิ่นมาส่งแล้ว เพิ่นจักเวลาบดได้บ่เลยเอ้ย เพิ่นว่ามาตอนแดดเพิ่นมาตอนบด
ใส่เดี๋ยวนี่เที่ยงเลย
มาตกรถ มีบริเวณ
มาไหลลงแล้ว
ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
เอาขึ้นเอาขึ้นอีกจังหน่อย แข้งใหญ่เจ้าทับน้ำมันตูด
นี่ย่อขึ้นเพียงหลังขา เออ
<laughs> เออได้แล้วค่ะวันนี้ เฮ้ย ป้าบัดเฮากลับออกมาแต่พ่นสิมเฮายันแล้วเนาะ
เดี๋ยวแล้วเห็น
แล้วแล้วมุงนะ
เรียบร้อยแล้ว
เออข่อยออกมาให้มันแล้วรถ ข่อยสิย่อง
ปั๊บเลย ไปก่อน
จักว่ามุงแล้วหรือพักกันเมื่อจักบ่นอนเนี่ยมันจัก <laughs> เอาเครื่องมาแล้ววะ มืดฝนชื่อบ่อยากนอนแล้วล่ะวะยันเมียย่าน
นั่งได้ดอกว่า
เอ้าเฮ้ย เอ้าเฮ้ย
มาถึงหน้าเขาแท้
นาบ่
ถึงหน้าแล้วมันนั่นก็ยังว่าตก
ปิดเด้อโทรศัพท์น่ะ
มื้อนั้น มือคนนี้แหละบัดมื้อแล้วว่าตกอยู่บ้านนะ
แล้วเอ้ยปิดแล้วเด้อโทรศัพท์เจ้าน่ะ
เราควรตกแห้งเนาะ เอามันโคกแห้งเลย เอาออก
เออไผบ่ปิดเฮาบ่อยู่นำได้เพิ่น
ปิดแล้วปิดแล้วข่อยปิดแล้วปิดสัญญาณไว้แหละ จักแล้วบ่เลย
ไปแล้วไปแล้ว
เออลุงได้ซะ เฮาถ่าย
เห็นแล้วเขาย่างนี้
ถึงเฮาสิถ่ายคลิปแต่ว่าเฮาปิดสัญญาณเด้ สัญญาณบ่ละดึงดูดแล้วเฮาปิดบ่เลย
น้ำฝนตกแล้วคนย่างนี้จะหมูแล้วหมูมีช่อจ้ะ <laughs> ก่อนเลย
<laughs> ก็ว่าตาเหล่เด้
เกิด แต่ละบาปแล้ว
เพื่อไม่เล่นเลยเนาะ
โอ้ ฟ้าดังมาแห่งที่ฮอดหน้าแล้ว <laughs> สิเฮ็ดเฮือนให้ป้านางแล้วบ่บัดนี้
ดีแล้วเนาะ
อย่า ได้ยินเสียงว่าดังโดนบ่มาเฮ็ดให้ป้านางแล้วให้หัวเด้
เอาเด้ เอาเท่าไหร่คน
ให้น้ำขึ้นให้ ขวดเอาน้ำบ่กินบ่น้ำ ให้น้ำใส่ขวดป้อนขึ้นให้แน่ป้าเอา
นะ
เอาให้น้ำเย็นนะใส่ขวดให้เขา
มาบ่แม่นช้างยับออกสิหายน้ำ
โอ้ตัว
ว่าจะเสร็จ
คัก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 บาด เจ็ดแผ่นแผ่นละเม็ดได้ลุงเอ้ย เจ็ดแผ่นแผ่นละเม็ดได้เพิ่นน่ะมา เลย
มันมีจะมาเถอะ
ฮะ
แต่ก็ตัดเอาร่างบ่
แทกเอาแล้ว
มันจับเนี่ย จับเนี่ยมันหนักหนักของ
แทกมาแล้วก็ตัดอยู่ลุ่มที่สำบาย ป้า
คุณยืนที่ยืนหน้ามันคือมาค้ำคอเดียวแท้
ตัดเพื่อไว้
เอาฮูนมานี่
ที่ได้กินวะได้ไหน
ได้ปะหนึ่งสอง โอ้ เก่งเก่งพนางเก่ง โยนแน่นดิเอาโยนเอา เฮ็ดโอ้ยถือละผากเราพอแห้งเลย
พนะฮะ
เฮ้ยยกโป้ให้ปานางอาจารย์
แดดมันแดด
เป็นได้แหละฮ้อนบ่ เอาว่าพัดลม อันตรายแท้นี่ ลงมาเข่าน้ำก่อนก็ได้
2 เมตร
รุ่นนี้ยากแล้ว 2 เมตร 60 พอได้ขึ้นนั่นน่ะรถ อ่ะ
โอ้
ว่าไง
อันตราย
ต้องมาแห้งเจ้าหน่อยไปได้เมื่อได้ว่ะ
ปะนางแล้วกั้นใจยัน
ใจจะยันเมื่อยนะ
ว่าใช่ถึงนั้นบ่
โอ้ได้เห็นเรื่องได้เห็นเรื่องเลยนะ
บ่ได้เมื่อง่ายดอกคันบ่ว่านก้าผู้เดือน6ค่อยผู้เพิ่นว่านก้า
อย่าว่าสั้นแล้วมาเขาเกอร์เลยเด้อเจ้า
เสียอย่างเดียวเราบ่ได้เอาโคมมานำ
แม่นอยู่เนาะ
โคมมานำว่าอึ่งมันผลแห้งพอได้
มันหายไปเอ๊ะเห็นมันย่านยันเป็นนิ่ง
โหบ่แม่นถิ่นเฮาไปโลเลยเด้เพิ่นยุบเด้
เพราะอะไรเห็นไต่ง่องอย่างเงี้ยมันยังใหม่อยู่
เนี่ยเพิ่นยุบเนาะ
เขาไม่อยู่เนี่ยเขายังกล้าไปใส่มาใส่อะไรนะ
เพิ่นคันว่าเฮาเอากับเฮาบ่เอาของที่เพิ่นหวงห้าม พี่ป้ามาทางพี่ ป้าพี่ป้าเราได้ฟืนคักแท้นี่ ว่าเลยพาพื้นให้คักซ้ำน่ะ ผู้นี้ซ้อนมวยหวดเข้า
ว่าแล้วก็ นั่นไหวหายเรียบร้อย
พี่ป้าเต้าเนี่ยป้างามซับ นี่อันนี้ได้ตะปูเพิ่นอันนี้ งามเนาะ คักคักคักวันนี้ เอาโลซิ่งเลยพี่ ว้าเถอะ
แข็งทนทาน
โอ้ทนทานนะ เบิดเส้นเบิดชาติก็ยังบ่นั่น
เป็นละ เพราะว่าป้าพุ่นละสิเฒ่าก่อน ไปบ่เป็นพุ่นละ หนาดิ ไคกว่าสังกะสีเนาะ
โอ้ ราคามันแມັด120 บาทพุ่น บ่ใครไปใช้สังกะสีแผ่นหนึ่งมีแต่40-50หนึ่ง
โดย
อันนี้แม็ดเดียวกับ60-70แหละ
ความกว้างก็กว่าสังกะสี
เจ้าฮู้ว่าเบิดเท่าใดเฮาซื้อมานี่
ป้าก็บ่ฮู้แหล้วเนาะ
เบิด5,400,000 กีบ
โดย
คันว่าเงินบาทก็8,220 บาท คันว่าเงินบาทนะอันนี้เงินกีบเฮาให้เพิ่นไล่เงินกีบเพราะว่าเงินบาทมันบ่มี
โดย
ก็เลยไล่เป็นเงินกีบ โอเคงามแล้วพู้
ช่วงเดียวเลย
ช่วงเดียวเลย
โดย
โอ้คักเด้ขาวบ่ได้เข้าขี้เมียงเด้บ่ได้คือสังกะสีเด้
ตื่นเต้นว่ะ
ดีใจบ่ ฮะ
<laughs> ตื่นเต้นนะ
ดีใจตื่นเต้น
จักหน่อยเพิ่นก็เอาขึ้นนะนี่
เพิ่นเอาขึ้นแล้ว
เลย
อันนั้นเพิ่นก็มุงเพิ่นใส่อันนี้แล้วแล้วเพิ่นก็มุงแล้วนี่ โอ้ เพิ่นใส่นี่แล้วเพิ่นก็มุง ว้ายอยากกินแกงเห็ดปวกเลยเนาะป้า
โดย
คันแถว
แถวนี้เคยออกอยู่บ่
เฮ้ยแล้วมันใกล้ป่านี่เห็ดปวกออกหายเด้ออยากเด้
จังว่าหั้นแหละ <laughs>
อยากกินแกงเห็ดปวกเลยเด้นี่ เพิ่นสิมุงแล้วอยู่บ่คันฝนบ่ตกลมบ่มานี่มุงได้อยู่
แม่
คันลมนี่มุงบ่ได้แล้วมันพัดอันนี้ไปมันบ่เที่ยง นี่ เด้อ บ่แม่นว่าถูกๆได้อีหยังก็ได้5,400,000มันเป็นเงินกีเงินบาทก็8,220 บาท เพิ่นเลย
เป็น
แม่นเพิ่นไล่ เป็นเงินกีบอันนี้เพราะว่าคันเอาเงินบาทก็ส่ำนั้น คันเอาเงินกีบก็
แม่นเงินบาทบัดขึ้นบัดลง
ส่ำหนึ่ง ขึ้นเดี๋ยวนี้ค่ะเงินบาทนะขึ้นเพิ่นจั่งไล่แพงปานนี้ค่ะ
ขึ้นบ่
บ่แม่นฮอดสิฮอดเท่าใดตอนนั้นยัง660,000ล่ะ อันนี้มันบ่ขึ้นเท่าใด จั่งใดก็สิไปเบิ่งทางช่างเพิ่นอีกก่อนจั่งใดเราก็สิไปเวียกไปงานเนาะ
โดย โดย
ดีใจนำป้าเอ้ยสิได้เรือนได้ซานใกล้สิแล้วแหล้
เลยดีหั้นแหละป้าให้ดีแล้ว
วจะนอนคืนลักผ่อนผู้เดียวจ้ะ
<laughs> แต่ยังว่าอยู่วานนี้ให้สางนอนเลย
เอ๊
นี่จังว่าโอ๊ยเนาะ
มาแลงแหล้วเพิ่นว่าเพิ่นสินอนเพิ่นว่า
โดย
เพิ่นนอนแหละเพิ่นสิปูแป้นปูหยังเพิ่นหั้นแหล้วคันตัวใดไม้มันบ่พอเราก็ สิได้สั่งมาอีกเพราะว่ามื้อนั้นก็มันบ่พออยู่แล้ว
โดย
บัดนี้ ทางแป้นนี่ก็คันมันบ่พอก็เราก็สิได้ออกไปสั่งเอาอยู่บ่อนมันใกล้นี่ เพราะว่าทางลุงเพิ่นอันไล่ไม้เพิ่นก็บ่ได้มาเห็นเรือนนะปะ
โดย
เพิ่นมีแต่กะเอาเลาๆไปก่อน
ว่าเท่านั้นเท่านี้เนาะ
แม่นเราลองอันนั้นเบิ่งก่อนเพราะว่า เราบ่ได้มาแทกมาหยังเนาะปกติเขาเฮ็ดเฮือนเขาก็ต้องมาอันนั้น
แม่น
นี่เราเลยก็เล่าๆมาแต่บ่ฮู้ว่าสิขาดหรือสิเหลือเราอะ เดี๋ยวไปเบิ่งทางสร้างเพิ่นก็เด้อบัดนี้เด้อป้าเด้อเฮาก็
โดย โดย
โดย ดีใจได้แล้ว
ดีใจนะ
มาเรียบร้อย
ดีใจหุ่มๆอยู่เด้อเดี๋ยวนี้
ดีใจคุ้มๆ <laughs>
เห็นอันนี้มาแฮ่งดีใจเด้อ
ดีใจแล้วเนาะ ก็สีมางามก็ดอกโอ้ พี่น้องเอ้ยเฮาก็ สิไปเวียกต่อก่อนสิพาลูกสาวเมื่อ เฮือนก่อนเมื่อเฮือนลูกสาวก่อนลูกสาวมาแต่ หาเจนางว่าทักมาหาแม่แม่อยู่ไสแม่ว่าอยู่เฮือนป้านางเด้อ มานำ เอาไปนำเด้อว่าซั่นเนาะ มา พอดีมาฮอดก็สิเมื่อพุ่นแหละเฮาก็สิเข้าไป เยี่ยมทาง บ้านผู้สิมนำ ไปเยี่ยมทางสร้างพุ่นก่อนบัดนี้ เธอถ่าจนค่ำ จนนั่น ข่อยสิไปเด้อว่าแหละเอ้ยบัดนี้ มานี่แล้วปะข่อยเด้อ โอ้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแม่พี่น้องเอ้ย ถอยรถออกมาด้วยอีหล่ะ พาลูกสาวเมื่อก่อนบัดนี้ เรียบร้อยใส่แป้นลมบัดนี้ ยังขากนั่นบัดนี้ ยังขากนั่น นอนว่าน่ะลูกปะเมื่อปะ ลูกเมื่อบัดนี้ได้เวลาเมื่อบ้านเมื่อซองบัดนี้ จะว่ารถหิวข้าวจ้ะมันกินอิ่มนะบ่ข้าวน้ำ
เต็มบ่รถอยู่นี่
เต็มบ่รถบ่ไม่ยังอยู่ฮะ
สิ
โอ้ โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะเฮาก็ สิขอตัวลาไปก่อน พู้นแหละเมื่อทางพุ่นแล้วจังสิกลับมาเบิ่งตอนเพิ่นโมง ตอนนี้อันบ่ได้อยู่เบิ่งสิเข้าไปเยี่ยมทางพุ่นก่อนเดี๋ยวจังมาพ้อกันอีกในตอน สิกลับบ้านสิแวะมาพี่อีกเนาะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วอีหล่ะโดยสบายดี สำหรับคลิปนี้ขอบุญขอบคุณ ไปทางแม่บุญทวีแล้วก็ทางเอื้อยน้อยไอ้งวนเนาะ ขอบคุณขอบคุณในลายให้อยู่ดีมีแห้งความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อเนาะ ขอบคุณขอบคุณเบิดสุขุสุคนที่ติดตามรับชมคลิป เนาะขอบคุณขอบคุณทางแม่บุญทวีหลายๆสำหรับ มื้อนี้ก็สั่งฮาโลซิ่งมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี้ก็จ่ายค่ากงเตอไฟ มื้อนี้จ่ายค่าฮาโลซิ่งก็5 ล้านปลายเมื่อวานนี้จ่ายค่ากงเตอไฟก็4 ล้านพี่น้องเอ้ยเนาะว้าเท่าอีหยังก็มีแต่เงินกับเงินพี่น้องเอ้ยไปแล้วสำบายดี